สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pine Script หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สามจุดสอง นะครับ ที่แบบผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง Market Breadth นะครับ ขอเท้าความสำหรับ อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่ สาม ผมก็มาสอนวิธีการเขียนนะครับ Market Breadth ของตัวดัชนีเซ็ตนะครับ หรือว่าดัชนีของหุ้นไทยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเขียน Market Breadth RSI ของ ตลาด Crypto บ้างนะครับ เพราะว่าเห็นช่วงนี้ ตลาด Crypto กำลังบูมๆนะครับ โอเคครับ ถ้าไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะมาเริ่มเขียนเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกท่านเปิด Pi Editor เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บกด Open กด New Indicator นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นชาร์ตมาเปล่าๆครับ ก็อย่างแรกเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ ก็เป็นชื่ออะไรก็ได้ ในตัวอย่างนี้ผมก็จะเป็นชื่อ Breadth RSI Crypto นะครับ แล้วก็อย่าลืม overlay เท่ากับ false นะครับ เสร็จแล้วเราจะมาคำนวณ RSI ของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ อ่า ก็อย่างแรกก็ให้สร้างตัวแปรขึ้นมาก่อน ในสคริปต์นี้ผมก็จะมาใช้ตัวแปรทั้งหมด สี่สิบ ตัวนะครับ โดยตัวเหรียญเนี่ยผมก็จะคัดเลือกมาจากตัว Binance นะครับไอ้ตัว ผมใช้ ranking ของตัว TradingView นะครับ ก็จะเลือก rank ที่ หนึ่ง ถึง สี่สิบ นะครับ โดยที่จะมีการตัดตัวที่เป็น stable coin ออกไปนะครับ แล้วก็ครับ เสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะ เราก็ สร้างตัวแปรนะครับ RSI หนึ่ง เสร็จแล้วใช้ ฟังก์ชันเดิมนะครับ request security เสร็จแล้วก็เขียนชื่อเหรียญลงไปก็เป็น Binance จุดจุด บี ที ซี ยู เอส ดี นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ time frame ก็เป็น time frame dot period นะครับ ก็คือมันก็จะตามที่ชาร์ตที่เราเปิดอยู่ ถ้าสมมติว่าชาร์ตเราเปิด time frame day ตัวนี้ time frame dot period ก็จะกลายเป็น day ครับ ตัวอ่าเป็น day เสร็จแล้วสุดท้ายก็เป็นการคำนวณ RSI ครับ ก็ใช้ฟังก์ชัน ta.rsi close แล้วก็ค่า default ครับ RSI period สิบสี่ ครับ ก็ ทำแบบนี้ทั้งหมด สี่สิบ ตัวนะครับ แล้วก็ชื่อเหรียญก็ เปลี่ยนแค่ชื่อเหรียญตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนแค่ชื่อตัวแปร จากเลขหนึ่งเป็นเลขสองแล้วก็จากตรงนี้ก็เป็น บี ที ซี อี ที เอช บี เอ็น บี Solana blah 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 ทั้งหมด สี่สิบ ตัว เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะมาสร้างตัวแปรอีกตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า RSI เจ็ดสิบ หรือว่าตัว RSI more than เจ็ดสิบ นะครับ อีกตัวหนึ่งคือ RSI less than สามสิบ นะครับ ก็ RSI เจ็ดสิบ เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ RSI สามสิบ เท่ากับ ศูนย์ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเขียน condition นะครับ ถ้า RSI หนึ่ง หรือ RSI ของตัว บี ที ซี เนี่ย มันมากกว่า เจ็ดสิบ RSI เจ็ดสิบ ก็จะบวกเท่ากับ หนึ่ง ครับ ส่วนตัวที่สอง if RSI หนึ่ง หรือ RSI ของ บี ที ซี น้อยกว่า สามสิบ RSI สามสิบ ก็จะบวกเท่ากับ หนึ่ง ครับ ตรงนี้มันก็จะหมายความว่าถ้า RSI ของ บี ที ซี เนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบ ตัว RSI more than เจ็ดสิบ ก็จะบวก หนึ่ง ครับ ส่วนตัวนี้ถ้า RSI ของ บี ที ซี น้อยกว่า สามสิบ RSI less than สามสิบ ก็จะบวกเท่ากับ หนึ่ง นะครับ ก็จะทำแบบนี้ทั้งหมด สี่สิบ ตัวเหมือนเดิมนะครับ อย่างละคู่ โอเค พอเสร็จได้เสร็จแล้วปุ๊บ ตึ๊ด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 อ่ะ เราก็พอตออกมา ก็จะเป็น plot RSI เจ็ดสิบ นะครับไอตัวนี้ก็จะเป็นตัว breadth ของเราที่มันนับมาว่ามีเหรียญที่ RSI มากกว่า เจ็ดสิบ กี่เหรียญนะครับ กี่ตัว ก็เขียนชื่อมันให้นิดนึงเพื่อความไม่งงนะครับ ก็คือ RSI more than เจ็ดสิบ นะครับ เสร็จแล้วสีก็จะเป็นสีเขียวนะครับ color แล้วก็ color dot green นะเสร็จแล้วก็ plot ลงข้างล่าง RSI สามสิบ อีกหนึ่งอัน เป็นสองสีครับ อันที่เกิน เจ็ดสิบ เป็นสีเขียว อันที่น้อยกว่า สามสิบ เป็นสีแดงครับ พอเขียนเสร็จปุ๊บก็ให้คลิก add to chart นะครับ หรือกด control enter นะครับ ลอง compile แป๊บหนึ่งอ่ะเรียบร้อยครับ เราก็จะได้ breadth R S I ของ Crypto ทั้งหมด สี่สิบ ตัวนะครับ ซึ่งวิธีการอ่านค่าตรงนี้ง่ายๆนะครับ ก็อย่างตอนนี้มีทั้งหมด สี่ ตัวที่ R S I ยืนเหนือ เจ็ดสิบ นะครับ ค่า เจ็ดสิบ หรือ R S I อยู่โซน overbought นะครับ ส่วน R S I ที่น้อยกว่า สามสิบ ตอนนี้ค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ก็ตอนนี้ตลาดขึ้นมาค่อนข้างแรงก็คิดว่าน่าจะไม่มีตัวไหนที่ R S I ต่ำกว่า สามสิบ นะครับ ก็วิธีการใช้งานสำหรับ R S I breadth ตัวนี้ก็เมื่อกี้ผมลองเลื่อนดูไวๆนะครับ ให้ทุกท่านลองตีเส้น horizontal line นะครับ ที่ประมาณค่า สามสิบ ครับ ประมาณนี้ ตึ้ง อ่ะ ทุกท่านเห็นอะไรนะครับ อ่ะ ทุกท่านจะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ breadth R S I เกิน สามสิบ ตรงนี้ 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 ส่วนใหญ่มันจะแทบเป็นจุด เขาเรียกว่าอะไร bottom ไม่เชิงกับ bottom มากก็ได้ จุดใกล้ๆ bottom เลยจุดตรงนี้ ตรงนี้ อ่า ลอง back กลับไปดูเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ใช่ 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 อันนี้ผมใช้ time frame สี่ชั่วโมงนะก็จะเห็นว่ามันก็มาช่วยฟิลเตอร์ในระดับหนึ่งได้ว่า ถ้าสมมติว่า R S I ของเหรียญทั้งหมด สี่สิบ ตัวนี้ที่เป็น rank หนึ่งถึงสี่สิบ เนี่ยมันต่ำกว่า สามสิบ หรือว่าเข้าโซน oversold ก็มีสิทธิ์ที่ว่าตรงนั้นจะเป็นจุดกลับตัวของตลาด Crypto อะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ขออนุญาตลบ remove drawing โอเค อ่า ผมสอนคลิปอีกสักนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้กลับไปเรื่องโค้ดเมื่อกี้เราแบบ manual มือเนาะเขาเรียกว่าเคาะเคาะเคาะแบบว่าเขียนแบบลากลงมาเลย ไม่ได้ใช้อะไร ก็เดี๋ยวจะมาสอนเรื่อง for loop อีกอันหนึ่งแล้ว จะได้เขียนโค้ดกันไม่ต้องยาวมากอ่ะอันนี้ก็จะเป็น R S I loop นะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน loop เข้ามาช่วย จะได้ไม่ต้องเขียนกันยาวๆ ก็จะมีทั้งหมด สอง แบบครับ แบบแรกเป็นสร้างตัวแปรเดิม R S I value จากเมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็นโค้ดเมื่อกี้คือเราก็จะเป็น if R S I เมื่อกี้มันจะเป็น if R S I หนึ่งมากกว่า เจ็ดสิบ R S I เจ็ดสิบ บวกเท่ากับหนึ่งถูกไหมครับ อันนี้คือเราจะเก็บ อ่ะ อันนี้เราลบไปก่อน รอบนี้คือเราจะเก็บค่า R S I ทั้งหมดเหรียญของเหรียญทุกตัวเนี่ยเข้ามาอยู่ใน array นะครับ ซึ่งเราจะประกาศ เอ่อเขาเรียกว่าสร้างตัวแปร R S I value ขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วก็บอกว่าไอตัว R S I value เนี่ยให้เก็บค่าเป็น array ครับ ก็คือจะสามารถเอาค่าอะไรก็ได้มาใส่ใน array นี้ ผมก็เลยยัดค่า R S I ทั้งหมด สี่สิบ ตัวเนี่ยลงไป ก็จะเป็นเขียนว่า i array push R S I underscore value แล้วก็เก็บค่า R S I ตัวที่ หนึ่ง ก็เขียนจากหนึ่งไปถึง สี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ข้างล่างนะครับ ก็ให้ใช้เป็น R S I เจ็ดสิบ เหมือนเดิม เมื่อกี้ประกาศตัวแปร แล้วก็ R S I สามสิบ เหมือนเดิม เสร็จแล้วตรงนี้เราจะเปลี่ยนนิดนึงจากเมื่อกี้ที่ใช้ if นะครับ if R S I หนึ่งมากกว่า เจ็ดสิบ ตรงนี้เปลี่ยนใช้ for loop เป็น for i เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ใช้ array เมื่อกี้ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา array size to ตรงนี้จะเป็น size นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเป็น size ของ array ที่เราเขียนขึ้นมาเมื่อกี้ แล้วก็เป็น R S I underscore value เพื่อหาว่าไอตัวแบบ value ที่เราเก็บเข้าไปเนี่ยไอตัวที่หนึ่ง R S I value มันเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราค่อยเขียนฟังก์ชัน R S I underscore value มากกว่า เจ็ดสิบ ตรงนี้ แล้วก็กด plot ออกมา มันก็จะได้หน้าตาเนี่ยเหมือนกับตัวแรกนะครับ ซึ่งโค้ดมันจะสั้นกว่านิดนึงเพื่อนๆอาจจะบอกว่า array push ตรงนี้มันไม่ค่อยสั้นนะครับ ผมก็จะมีอีกแบบนึงก็คือขออนุญาต ชึบ อ่ะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทน ก็เราไม่ต้องใช้นะ array a array push แหละ อันนี้ก็คือเราสร้างเลยเป็น R S I value นะ เก็บค่าตัวแปร R S I มา เสร็จแล้วใช้ array form แทน แล้วก็เอาค่า R S I เนี่ยตั้งแต่หนึ่งถึงสี่สิบ มาเก็บไว้ในนี้นะครับนี้ก็ดูสั้นกว่าเยอะเลย อ่ะเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะเราก็ไอ้โค้ดข้างล่างก็เหมือนเดิมประกาศตัวแปร R S I more than เจ็ดสิบ ประกาศตัวแปร R S I less than สามสิบ เสร็จแล้วก็มาใช้ for loop เหมือนเดิมไอ้ตัว for loop array size ตรงเนี้ยที่ต้องลบหนึ่งก็เพราะว่าเอ่อ R S I value เรามี สี่สิบ ตัวใช่ไหมครับ ก็คือ สี่สิบลบหนึ่งมันจะเหลือ สามสิบเก้า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวของ pine script เนี่ยตัวที่ศูนย์มันจะนับ ด้วยเป็นตัวแรกนะครับ ฉะนั้น ศูนย์ถึงสามสิบเก้า ก็จะมีทั้งหมด สี่สิบ ตัว ก็เลยไอ้ array dot size ตรงเนี้ยมันก็เลยต้องลบหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องไฮไลท์แล้วตรงนี้ ลบทิ้งไปเลย ตึ้งอ่ะโค้ดสั้นกว่าชุดแรกเยอะ เหลือแค่ หกสิบเจ็ด บรรทัดเนี่ยนะผมขอกด update to chart อันนี้คือแบบที่ใช้ array เหลือ หกสิบเจ็ด บรรทัดจากตอนแรกทั้งหมดประมาณ เออนับไม่ถ้วน <laughs> ประมาณ อันนี้ผมมีเคาะ space bar ด้วยมันก็เลยเคาะ enter มันก็เลยดูเยอะ มี สองร้อยเก้าสิบสาม บรรทัดนะ อ่าก็ลดการเขียนโค้ดไปได้ค่อนข้างเยอะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ อี พี นี้ก็ถ้าสมมติว่าใครอยากได้โค้ดหรือว่า ตัวโค้ดนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปในกลุ่ม Discord แล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีแปะโค้ดไว้ใน Discord ให้นะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนก็สามารถพิมพ์ถาม ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้าไปคุยใน Discord ก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ